เจ้าแรกเลยนะเป็นที่แรกเลยหลังจากที่มีการพูดถึงรายชื่อนักการเมือง7คนที่มีทั้งสสปัจจุบันนะครับแล้วก็อดีตสสนะครับเข้าไปพัวพันกับแก๊งสแกมเมอร์เว็บพนันขบวนการฟอกเงิน ในฝั่งของประเทศกัมพูชาบิ๊กโจ๊กเองก็พูดตรงๆนะฮะก็ไม่กล้าเปิดเผยชื่อออกสื่อนะออกสื่อเนื่องจากกังวลเรื่องของการฟ้องร้องดำเนินคดีเพราะต้องไม่ลืมนะครับว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นระบบกล่าวหาเป็นระบบกล่าวหาถ้าให้สื่อมวลชนถ้าให้คนชาวบ้านถ้าให้อะไรธรรมดาทั่วไปเนี่ยนะครับมาเปิดเผยรายชื่อเนี่ยนะครับก็คงจะมีปัญหานะก็คงจะ ถูกฟ้องร้องดำเนินคดีอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องใหญ่นะเพราะว่าเครือข่ายเหล่านี้เป็นผู้มีอิทธิพลนะทั้งสีเทาสีดำสีขาวไปทุกสีเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลไงหน้าที่ของกระทรวงยุติธรรมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะได้เป็นผู้ไปตรวจสอบนะครับอย่างวันนี้เนี่ยรังสิมันต์โรมสสพรรคประชาชนแกก็ยังไม่กล้าเปิดชื่อเลยนะขนาดรังสิมันต์โรมนะตัวตึงจากพรรคประชาชนเนี่ย ก็ได้แต่ออกมาเรียกร้องว่าทำไมรัฐบาลถึงไม่จัดการวะไม่ดำเนินคดีไม่มันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลเนี่ยนะแล้วทำไมต้องให้คนนั้นคนนี้เนี่ยไปเปิดด้วยนะครับทั้งที่ข้อมูลหลักฐานเนี่ยมันชัดเจนนะรัฐบาลทำไมไม่ดำเนินคดีวันนี้คุณอัจฉริยะเดินทางไปยื่นหนังสือต่อพลตำรวจโทรุทธพลดาวรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแล้วนะ โดยขอให้ดำเนินคดีนะกับนักการเมืองชอช้าง ที่รับเงินพนันมูลค่าหลายร้อยล้านบาทจากฝั่งกัมพูชาแล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับ แก๊งสแกมเมอร์ รวมทั้งได้เปิดเบื้องหลังตำรวจไซเบอร์นะครับที่มีการช่วยเหลือนักการเมืองชอช้างและก็ตำรวจสปอสตรที่เอาคดีของนักการเมืองชอช้างไปซ่อนเอาไว้คุณผู้ชมครับวันนี้คุณอัจฉริยะเปิดแล้วนะเปิดแล้วเปิดให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมดูเนี่ย2ชื่อเลยนะวันนี้มาเปิดแล้ว2จาก สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ก่อนเพื่อที่จะดำเนินการเปิดเผยอีก5รายชื่อซึ่งมีทั้ง อดีตสส แล้วก็สส และที่สำคัญบางคนก็อยู่ทางฝั่งของรัฐบาลซะด้วยซ้ำไปวันนี้ผมยืนยันชัดเจนนะว่าอัจฉริยะเปิดชัดเจนนะเพียงแต่ผมก็ไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะเอามาพูดแบบ เปิดเผย ให้กับสังคมได้รับทราบก็ต้องพูดคำนี้ชัดเจนนะคุณอัจฉริยะเป็นเจ้าแรกเลยครับที่เปิดเผยอย่างชัดเจน แล้วก็เอาไปยื่นให้กับรัฐมนตรียุติธรรมเอาไปยื่นให้กับรัฐบาลละเพราะนั้นหลังจากนี้ก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลทั้งนักการเมืองชอช้างแล้วก็สอเสือตอนนี้มีชอช้างกับสอเสือมีเส้นเงินพัวพันกันด้วย อัจฉริยะบอกแล้วว่าจริงๆชอช้างเนี่ยเคยถูกดำเนินคดีมาแล้วนะครับแต่เกิดการวิ่งเต้นจนหลุด เกิดการวิ่งเต้นจนหลุด และตำรวจที่เคยช่วยเหลือนักการเมืองชอช้าง ก็ถูกดำเนินคดีแต่ก็โดนดองเอาไว้ เรียกว่ามีทั้งขบวนการราชการมีทั้งขบวนการนักการเมืองมีทั้งขบวนการวิ่งเต้นเงินเนี่ยนะครับเข้ามาช่วยเหลือกันแบบอุตลุดเลยนะเอาตรงนี้ให้ชัดเจนนะคุณผู้ชม นะครับ นอกจากนั้นอัจฉริยะยังเปิดเผยด้วยนะครับว่ายังมีนายตำรวจระดับรองผู้บัญชาการนะครับ รับเงินจากเครือข่ายก๊กอานที่ประเทศกัมพูชาอีกถึง40ล้านบาท เห็นไหมครับ เป็นระดับรองผู้บัญชาการคนหนึ่งไปรับเงินเครือข่ายของก๊กอานก๊กอานก็เป็นคนสนิทของฮุนเซนไงที่โดนอายัดทรัพย์เอาไว้ เพราะมีส่วนพัวพันกับแก๊งสแกมเมอร์ ชัดเจนไหมคุณผู้ชมครับทีนี้พออัจฉริยะเปิดคือมี7ใช่ไหมเปิดแล้ว2เปิดแล้ว2แฉหนักอีกว่าจริงๆไอ้นักการเมืองเนี่ยเคยถูกดำเนินคดีมาแล้วนะ แต่วิ่งเต้นคดีจนหลุดไม่รู้ว่าวิ่งเต้นที่ท่าไหนอย่างไรใช้เงินใช้ทอง และตำรวจที่ช่วยเหลือก็ถูกดำเนินคดีนะ แต่คดีก็โดนดองเอาไว้ไม่มีความคืบหน้าพูดง่ายๆก็คือทั้งเจ้าหน้าที่รัฐทั้งนักการเมือง มีผลประโยชน์ร่วมกันหมดเลยนะครับ แล้วข้อมูลใหม่ก็คือมีระดับรองผู้บัญชาการตำรวจไปรับเงินจากเครือข่ายของก๊กอานเขมรอีก40ล้าน ชัดเจนไหมเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่คนไทยต้องช่วยกันเรียกร้องบอกต่อแชร์ต่อออกไปก็คือเมื่ออัจฉริยะเนี่ยเปิดเผยชื่อออกมาแล้วก็คือเปิดเจ้าแรกเลยเปิดหน้าเลย นะเป็นไงเป็นกันแกก็โอ้โหกล้าดีเดือดคุณผู้ชมครับ เพราะมันก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลไง เป็นหน้าที่ของกระทรวงยุติธรรมไง รังสิมันต์โรมวันนี้ก็ออกมานะครับถามว่า รัฐบาลเนี่ยนะ รัฐบาลที่พรรคประชาชนเนี่ยไปโหวตมาเป็นนายกมาโหวตให้เป็นรัฐบาลเนี่ยนะทำไมถึงยังไม่จัดการ นะ นักการเมืองชอช้างทุกหน่วยงานรู้ครับรังสิมันต์โรมบอกแต่แปลกใจทำไมหน่วยงานรัฐไม่ทำอะไรเลย เห็นไหมฮะ ทำไมหน่วยงานของรัฐไม่ทำอะไรเลย รู้กันหมด ไม่ใช่ว่าจะมารัฐบาลก็ดูแบบว่า ดูนิ่งเกินไปเหมือนกับที่สสเท้งณัฐพงศ์ว่าเอาไว้นะครับว่าเฮ้ยดูเหมือนไม่จริงจังเลยว่ะ ดูเหมือนไม่จริงจังเลย ทั้งที่มันอยู่ใกล้ตัวเองเนี่ยเพราะเป็นสสอยู่เนี่ยนะดูเหมือนไม่จริงจังเลยโรมก็ออกมาซัดขนาดโรมยังไม่กล้าเปิดชื่อ วันนี้ต้องอัจฉริยะเท่านั้นที่มาเปิดชื่อมันก็น่าสนใจอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน คุณผู้ชมครับเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้มันไม่มีความจำเป็นหรอกครับวันนี้ประชาชนรู้กันหมดแล้ว ไม่ใช่ว่าประชาชนจะต้องเป็นคนเปิดสื่อจะต้องเป็นคนเปิดคนนั้นคนนี้จะต้องเป็นคนเปิด เพราะพวกเขาเนี่ยรักและก็หวังดีต่อประเทศชาติแต่ถ้าเปิดไปแล้วเนี่ยมันทำให้เขาได้รับความเดือดร้อนก็คือถูกฟ้องร้องดำเนินคดีแต่ รัฐบาลกลับไม่ทำอะไรเลย รัฐบาลกลับไม่จริงจัง เหมือนกับที่พูดเอาไว้เพราะนั้นประชาชนก็จะเป็นผู้ตัดสินนะครับว่ารัฐบาลไม่จัดการอะไรสักอย่างอย่างน้อยก็ต้องเรียกว่าสิ่งที่อัจฉริยะพูดเนี่ยมันมีข้อมูลคือแกเล่าเป็น step step เลยนะ2 ใน 5 ชื่อเป็นเจ้าแรกเลยที่เปิดมีทั้งชอช้างแล้วก็สอเสือ นะแล้ว นอกเหนือจาก2 ใน 5 แล้วเนี่ยนะครับก็มีรองผู้บัญชาการอีก ระบุเล่าฉากๆเลยนะครับ คือเอาจริงมีเส้นเงินเลยอ่ะ มีเส้นเงินเลยว่ารับโอนเงินทีละกี่ล้านวันที่บัญชีเลขที่เครือข่ายโยงใยกันอะไรยังไงเอามาให้ดูเป็นผังเลยคือมาเอามาให้ดูนี่ถึงขนาดที่ว่าตำรวจเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ แค่ไปดำเนินคดีตามนั้น รัฐบาลแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะเพราะว่าอัจฉริยะทำมาให้หมดแล้ว คือมันชัดแบบนั้นคือมีทั้งคุณอัจฉริยะมีทั้งบิ๊กโจ๊กมีทั้งรังสิมันต์โรมแค่เอาข้อมูลจาก3คนนี้ก็เยอะแล้วนะ ไปจัดการไปดำเนินการ1 2 3 4มันก็จบแล้ว คำถามก็คือแล้วทำไมรัฐบาลถึงไม่ทำแล้วก็มาโยนภาระให้กับ เอกชนสื่อ นะ ประชาชน ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเนี่ยเหมือนไปโยนภาระให้พวกเขาเนี่ยไปทำหน้าที่แทนรัฐบาลทั้งที่คนเหล่านี้เขาไม่ได้มีอำนาจนะครับที่จะไปเอาผิดใครได้รัฐบาลเนี่ยมีอำนาจเต็มๆเลยนะครับแต่ก็ไม่จริงจังแล้วก็จริงใจนะเพราะนั้นเนี่ยช่วยกันบอกต่อแชร์ต่อ ออกไปให้ได้มากที่สุดเพราะตอนนี้ไม่ต้องเหนียมกันแล้วมีการเปิดเผยชื่อออกมาแล้วเพราะนั้นขึ้นอยู่กับกระทรวงยุติธรรมก็อยู่รัฐบาลก็อยู่ตำรวจแล้วครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติวันนี้อัจฉริยะพูดถึงพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรด้วยนะผบ.ตร.นะว่าจะเอาจริงเอาจังหรือว่ากล้าที่จะจัดการเอาหรือไม่ไม่ใช่ว่าจัดแต่ตัวเล็กตัวน้อยเท่านั้นแต่ไม่กล้าแตะต้องนักการเมืองนะครับ